ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกันหลังรัฐบาลไทยออกเนาะค่ะ โอ้ย ตีความฝันบ่ถืกบัดบัดออกแล้วตีแม่นเนาะพี่น้องที่ฝันว่าผู้ชายเอามีดไปแทอันมีดไปแทงผู้หญิงนั่นแหมแต่ว่าแม่นคนจักคนน่ะแหมค่ะ ไปตีแต่ศูนย์สี่กับศูนย์หกเนาะตุยแล้วทั้งสองแท้ๆแอดก็ยืนยันอยู่ว่าเพิ่นบ่มีชีวิตดอกหมานบ่มีก็ตีบ่ถืกบัดออกแล้วตีง่ายพี่น้องเอ้ย อ่า เอาไม่เอาไม่ค่ะ ไปเบิ่งว่าสูตรใดเข้าแน่เนาะค่ะ ไปดูว่าสูตรใดเข้าบ้างเนาะ แอดว่างติดบนล่างไว้ที่แปดเก้าศูนย์ ศูนย์มาเนาะค่ะ เก่ากับไปหลักร้อยพี่น้อง อ่า หลักร้อยบ่ติดนะคะ หลักร้อยไม่ติด วิ่งลูดศูนย์กับเก้าแน่พี่น้องเก้าสองหกสองเนาะแต่มีผู้กลับกะสิหัวไหวกะสิได้เนาะค่ะ อันนี้เซียนสารคามเนาะค่ะ เก้าหกสองศูนย์ศูนย์ของเซียนสารคามเข้าที่หกสองเน้นๆเลยตรงๆเลยค่ะ ตำแหน่งหกหลักสิบเลยพี่น้องค่ะ แต่บ่ได้เน้นตัวโตหกสองเนาะอ้าวของน้องตาเดี๋ยวเด้อค่ะของน้องตากะกะกะรุดค่ะ แอดวางที่เก้ากับศูนย์ของเซียนสารคามก็คือหกเลขจับคู่ออกมาซ้ำนี่พี่น้องนะคะ แล้วก็เลขฝันเนาะแอดบอฟันศูนย์ศูนย์เลยแอดวัดแต่พอไส้กับผู้หญิงก็ตีเป็นแยกออกศูนย์หกศูนย์สี่ซะนะคะสำหรับเลขฟันแอดฟันไว้ห้าหกเจ็ดศูนย์เก้าแอดเป็นเน้นหาเด่นหกเด่นเก้านะคะหกมาศูนย์มาสองตัวขึ้นทุกงวดนะคะแอดฟันไว้ว่ามาสองตัวขึ้น ติดสองตัวทุกงวดนะคะพี่น้องทุกงวดเลยยังบ่ทันได้หลุดเลยนะคะสองตัวตลอดมาเลยสำหรับเลขฟันเนาะค่ะเอาไปกันต่ออีกเนาะค่ะพี่น้อง สูตรไหนเข้าบ้างเนาะค่ะ สูตรไหนเข้าบ้าง สูตรนี้หลุดนะคะ สูตรนี้หลุดเก้าหกสองศูนย์ศูนย์พี่น้องหกเดินต่อกันมาจากงวดแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนั้นอีกเด้อ่าสามหกพุ่นน่ะเนาะค่ะ แต่มันก็ขันอยู่ แต่หกเดินยาวมากเลยเนาะค่ะ แอดวาอยู่หกมันมันเด่นแหมมันบ่เป็นตะลุดไหมค่ะ ของแอดอ่าสูตรนี้เข้าที่เลขศูนย์เก้าหกสองศูนย์ศูนย์เนาะค่ะ อันนี้มันเป็นบนล่างเนาะค่ะ ก็เลยได้ศูนย์มันบนอย่างเดียวกะจอดเนาะค่ะ ชุดนี้เข้าที่เลขศูนย์ เลขห้านี่ลดเลยพี่น้อง เก้าหกสอง ศูนย์ศูนย์ เอาค่ะ ตามกันต่อพี่น้องนะคะ ชุดนี้จะได้เฮ็ดลงเป็นชุดๆเนาะค่ะ เวลาจับแตกกันแล้วแอดก็ลงซะค่ะ นะคะ สูตรนี้ก็หลุดนะคะ สูตรนี้หลุด เก้า หกสองศูนย์ศูนย์ สูตรนี้มาที่ศูนย์ เก้าหกสอง ศูนย์ศูนย์ ผ่านเนาะค่ะ สูตรนี้ผ่านงวดที่แล้วแอดจับสูตรนี้ศูนย์กับสามนี่นะคะ งวดนี้ก็เลย ไปจับเอาสูตรใหม่เนาะพี่น้องมันเด่นกว่ากันหลายเนาะค่ะ อันนี้คือชุดตารางเซียนสารคาม ชุดตารางก็เข้าที่เลขหกอยู่เนาะ งวดที่แล้วเข้าหกห้า โอ้ยเสียดายเนาะพี่น้องเลขสามเนาะ เก้าหกสอง ศูนย์ศูนย์เนาะค่ะ สูตรนี้ก็เข้าอีกแล้วที่หก เก้าหกสอง ศูนย์ศูนย์ ตามต่อเด้อค่ะพี่น้องสูตรใดมันเดิน ติดบนของเซียนสารคามอ๋ออันนี้สูตรของเซียนเพิ่นตัวนี้ค่ะ เลขติดบนของเซียนสารคามบ้าพี่น้องเจ็ดศูนย์สองเข้าที่เลขสองอีกเฉยเนาะค่ะ เข้าเลขสองสูตรนี้ของเพิ่นเดินดีอยู่ค่ะพี่น้อง เก้า หกสอง นะคะ ตามเอาเด้อพี่น้องเดินยาวอยู่ในสถิติของเพิ่นเนาะค่ะ ของเซียนสารคามนี่นะคะ อันนี้ก็ชนจับใส่กันประกบได้อีกเฉยตัวนี้พี่น้องงวดที่แล้วชนกันที่ห้าสูตรของเพิ่นเนาะ งวดขึ้นไปก็ได้หกสอง งวดขึ้นไปได้ศูนย์หกพี่น้อง งวดขึ้นไปได้หกเจ็ดเจ็ดหกงวดขึ้นไปได้สี่หนึ่งตัวค่ะ เอางวดศูนย์สามก็ได้พี่น้อง โอ้ศูนย์สี่ก็ได้ค่ะอ้าวเนาะค่ะเว้าแล้วก็ได้แอดก็ฮดแต่เห็นได้นี่ โตเพิ่นเองก็ว่าจังใดเนาะนี่งวดที่แล้วชนกันที่ห้ามาหกห้าเนาะงวดนี้มาหกสอง งวดทัดขึ้นไปพี่น้อง อ้าวแอดจะได้วิเคราะห์สูตรนี้ละเด้อนี่ให้พี่น้องรอบต่อไปเนาะค่ะ ของเซียนสารคาม สูตรนี้ได้เลขสี่หลุดเนาะค่ะ เก้าหกสองศูนย์ศูนย์ สูตรนี้ก็คงจะเอาออกแล้วล่ะค่ะนี่แอดว่าเนาะค่ะ นะคะ อันนี้คือสูตรของเซียนสารคามชุดตารางก็เข้าแต่เลขเด่นเนาะ เด่นบนล่างมีประกบคู่ให้ด้วยนะคะ อันนี้ของแอด เก้า เขาเลขหกอยู่ด้วยค่ะ หกสอง ศูนย์ศูนย์ มาอยู่ค่ะ เลขศูนย์ อ่า เลขหกนะคะ ตามต่อค่ะพี่น้องนะคะ ประกบคู่แบบไหนดูก่อน อ๋อ มันชนกันที่หกตัวนี้พี่น้อง ประกบคู่ได้อยู่งวดที่แล้ว นะคะ หกห้า หกสอง ศูนย์หก สองแปด หกสี่ สามหก นะคะ ลดจะทั้งเทิงจับคู่ว่าได้มือนี้ลดอีกนะคะ งวดที่แล้วเขาหลายงวดอยู่ค่ะพี่น้องที่เดินมา ตามกันต่อค่ะพี่น้อง นะคะ มันชนอยู่ที่หก หกมาอยู่ค่ะ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตามต่อเด้อค่ะ แอดจะเฮ็ดทยอยเฮ็ดลงให้ก่อนเลย สูตรใดมันเดินเนาะ สูตรใดที่มีสูตรติดให้ข้างหลังแล้วมันจะเฮ็ดง่าย มันจะไปได้เลยบ่ได้เข้าไปเปิดเล่มนะคะ เอาสเต็ปเก่ามันเดิน ค่ะ ชุดพิเศษก็มีในนี้ เลขเด่นตัวเดียว เด่นบนล่างไปที่เลขเก้าจ่อยเนาะค่ะ เก้า หกสอง ศูนย์ศูนย์เนาะค่ะ เด่นตัวเดียวไปหลักร้อยเฮาก็เอาเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าตัวเดียวนะคะ เด่นตัวเดียว เดี๋ยวแอดจะไปต่อให้ที่สูตรนี้นะคะ นี่สูตรนี้แจ่มมากเลยพี่น้องนะคะ สองเม็ดเดียว เก้า หกสอง ศูนย์ศูนย์นะคะ เดินต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ เก้าหกสอง ถ้ากระจับเก้าสองนี่แล้วเนาะพี่น้อง มันเคยออกน้ำกันไหมเห็นบ่ค่ะ เก้าสอง ห้าหก หกสอง ศูนย์หกบ่ได้ เจ็ดแปดบ่ได้ ได้สี่หก นะคะ ได้สี่หก งวดนั้นก็ชนกันอยู่ที่เลขสองเนาะค่ะ ชนที่เลขสอง พอมามันชนให้ มันก็ยังเป็นตำแหน่งที่ อ่า จับเด่นได้นะคะ พี่น้อง จับเด่นได้อยู่ ถ้ามันชนให้เนาะค่ะ นะคะ นี่แม่พี่น้องชุดตารางแม่ค่ะ เก้าสองก็มีเนาะค่ะ ชนกันกับสูตรนี่แม่ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะค่ะ สองเราก็มา ศูนย์เราก็มา เก้าก็ไปหลักร้อย เก้าหกสองศูนย์ศูนย์เนาะค่ะ จับคู่ไม่ได้ถือว่าผิดแม้เด่นจะมาก็ต้องทำผิดไว้ก่อนนะคะเราเอาเราจะเขียนเครื่องหมายถูกต่อเมื่อเราจับคู่ได้ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ จับคู่ได้เท่านั้นเนาะค่ะ นะคะเอาตามต่อพี่น้อง แนวทางก็จะประมาณนี้เนาะค่ะก็ถือว่า เดินให้หลายสูตรอยู่เนาะค่ะ ไปดูสูตรนี้กันเลยเนาะค่ะ สูตรนี้เด่นบนล่างรัฐบาลไทยสูตรนี้ของแอดเองเนาะค่ะ มาทั้งหกและก็ศูนย์เนาะค่ะ สูตรนี้เดินดี เก้า หกสอง ศูนย์ศูนย์เนาะค่ะ เก้าหกสองศูนย์ศูนย์ หกมา ศูนย์มานะคะ นะคะ สิบหน่วยล่างรัฐบาลไทยหลุดเนาะค่ะข้างล่างออกที่ศูนย์ศูนย์หลุดงวดแรกแล้วพี่น้อง ว่าเป็นยังเนาะค่ะ ชุดนี้ไปน้ำกันได้เนาะค่ะ แล้วก็ไปดูชุด สิบหน่วยบนเนาะค่ะ สิบหน่วยบน สีหลายสีซะเหลือเกินเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งได้ผล สิบหน่วยบนเข้าที่ สองนะคะ เก้า หกสอง ตามต่อพี่น้องยังบ่หลุดนะคะยังบ่หลุด แต้มหลายบ่ได้ ตัวเลขจะหายเนาะค่ะ เข้า เดินต่อพี่น้องเดินต่อหลายสูตรนะคะ อันนี้หน่วยบนรัฐบาลไทยนะคะ หน่วยบนก็เข้าที่ เก้าหกสองมาครบเลยดินี่พี่น้อง มาครบบนเลยเนาะค่ะ นะคะหลักหน่วยก็เข้าไปที่ สีก็โอ้จะเป็นหลายสีเนาะพี่น้องก็ไปน้ำกันจักอันเนาะค่ะ เข้าที่อันนี้เป็นหลักหน่วยเนาะ เอาเข้าที่เลขนี้ก็แล้วกันนะคะ ตามกันต่อเด้อค่ะพี่น้องอันนี้สิบหน่วยบนชนกับหลักหน่วยก็คือเลขสองเนาะค่ะเห็นป่ะค่ะพี่น้อง นะคะอันนี้ก็เลขสอง อันนี้ก็เลขสองเนาะค่ะ ที่นี่หน่วยบนอีกสูตรหนึ่งสูตรนี้หลุดนะคะสูตรนี้เดินต่อมาสิบหกงวด หลุดพี่น้องนะคะหลุดก็ว่าเป็นหยังเนาะค่ะ อ่าบน อันนี้ของน้องต้าเนาะค่ะหลุดค่ะงวดแรก เก้าหกสอง นะคะ เก้าหกสอง เอายังสูตรได้อีกบัดนี้เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เข้าหลายสูตรอยู่ค่ะพี่น้องเนาะสูตรใดมันเดิน นั่นแอดก็สิเอาลงให้ก่อนเลยเนาะค่ะ สูตรนี้หลุดเด้อค่ะพี่น้องสูตรนี้หลุดนะคะ เก้า หกสองศูนย์ศูนย์ หลุด สูตรนี้เข้านะคะ สูตรนี้เข้า เก้า หกสอง ศูนย์ศูนย์นะคะ สูตรนี้เข้าที่เลขสอง ที่หลักหน่วยบนนะคะส่วนใหญ่เด่นบนล่างก็จริงแต่ส่วนใหญ่เพิ่นจะไปบนพี่น้องสูตรนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะไปขึ้นบน เด่นบนล่างเซียนสารคามเพิ่นส่งมาที่หลังอ่า ตอนที่แอดลงงานแล้วเนาะค่ะ ว่าแม่นซ้ำกันบ่บูกับชุดนั้นเนาะค่ะหกแปดคือกัน ของเซียนสารคาม บ่นะเดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง เด่นบนของเพิ่นเดินดีมากเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อคนละสูตรค่ะคนละสูตร พอดีแล้วก็สิได้ใส่นี่ให้เพิ่นนำแต้มของเพิ่น เก้า หกสองศูนย์ศูนย์พี่น้องนะคะ เข้าเลขหกจะมาอีกบ่งวดหน้าพี่น้องมาโพดโพดอ่ะ นะคะอันนี้สูตรของเซียนสารคามเอาไปใส่ในเหล่มให้เพิ่นก่อนนะคะ พอเพิ่นมาที่หลังก็เลยลงงานบ่ทันกัน อันนี้เด่นบนล่างของแอดเอง เก้าหกสอง ศูนย์ศูนย์นะคะ เก้าหกสองศูนย์ศูนย์เอาสีเอาว่าเป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแต่เหลียวเห็นความชัดเจน หก เจ็ด ศูนย์เก้า <laughs> แต้มกันไปหมดแล้วล่ะ วันนี้ก็เข้าที่เลขหกนะคะ สูตรมันเดินสูตรได้เดินไปต่อเลยเนาะพี่น้อง สิบบน ไม่มีหก หลุดงวดนี้เป็นงวดแรกบ่ค่ะ เก้าหกสอง ไม่มีหกนะคะ อันนี้สูตรเดียวกันใบที่มันเต็ม เอามาให้เบิงย่ามที่ว่าแอดเปลี่ยนใบนะคะ ย่ามเอาแนวทางลงก็จะได้เห็นสถิติเก่าเนาะพี่น้อง นะคะ อ่ามาดูของน้องต้าไปเนี่ย ของน้องต้าวางห้ากับเจ็ด รุดนะคะมีหาสองพี่น้องหวาดเสียวอยู่ นะคะมีหาสองกับเจ็ดสองแต่บ่มีหกสองเนาะค่ะ ของน้องต้า สูตรนี้ก็ของน้องต้าก็เข้าที่เลขศูนย์เนาะค่ะ เก้า หกสอง ศูนย์ศูนย์นะคะ เดินต่อพี่น้องเดินต่อ นะคะ ของน้องต้าชุดตาราง เข่าเลขสองเข่าเลขศูนย์ชนเลขสอง เก้าหกสอง ศูนย์ศูนย์นะคะพี่น้องมาแต่เด่นนะคะ มาแต่เด่น จับคู่ผิดมาแล้วสามงวดนะคะ ชุดตารางของเพิ่นนะคะ ชุดนี้ก็ห้ากับเจ็ดอีก เก้าหกสอง ศูนย์ศูนย์ลุดนะคะพี่น้องคะ ลุด นี่แหละค่ะแนวทางกะ วันนี้ก็คือ เขาตามสเต็ปที่ได้มันเดินแอดจะไปต่อให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะขอสวัสดีพี่น้องเท่านี้เนาะค่ะพอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ